ดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่าการดูแลห้องพระและบ้านช่องให้สะอาดอยู่เสมอนั้นมีผลต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านหรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสถึงเรื่องนี้ไว้ว่าเกี่ยวเป็นอย่างมาก เพราะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นท่านชอบสิ่งที่อยู่ที่มีความสะอาดสะอ้านมีกลิ่นหอม ท่านก็จะลงมาให้พรบ่อยๆ ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากให้เทวดามาไหว้พระสวดมนต์ก็ต้องจัดที่ทางไว้ให้กับเทวดาด้วย ที่ทางที่ไม่มีมนุษย์มาใช้งาน อาจจะเป็นเบาะเป็นพรมหรืออะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ไปใช้งาน จัดตั้งไว้ให้กับเทวดา แล้วก็ทำให้สะอาด สะอาดจากฝุ่น สะอาดจากความรกทั้งหลาย ก็จะทำให้มีความระเบียบเรียบร้อย ก็จะทำให้เป็นการเชื้อเชิญ เป็นที่น่าเข้ามาสักการะ เป็นที่น่าเข้ามาให้พรของเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถืออยู่ จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ใครมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หรือการวางใจธรรมะใดๆ ก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว รูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีนะคะ หรือสามารถเข้าร่วมกลุ่ม LINE Open Chat สามารถสแกน QR Code เข้ามาร่วมตั้งคำถามที่เกี่ยวกับการปฏิบัติได้เลยนะคะ ใครปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วติดขัดตรงไหน ก็สามารถส่งคำถามมาได้ค่ะ โดยมีพี่มิ้นเป็นผู้ตอบเอง และขอเชิญชวนร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ โดยการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรที่มีพลังงานของเสด็จพ่อองค์เพชรและเหล่าคณะสัมมาเทวดา พลังงานต่างๆเหล่านี้จะช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ส่วนปัจจัยค่าครูก็จะกลายเป็นทรัพย์ของเสด็จพ่อและเหล่าคณะสัมมาเทวดา ท่านจะได้มีทรัพย์ของท่านเองในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง ไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญกับมนุษย์เท่านั้น และเมื่อเทวดาได้สร้างบุญทำบุญทันทีนั้น อานิสงส์จะเกิดขึ้นกับเทวดาทันที จะเกิดเป็นบุญญาฤทธิ์ขึ้นกับเทวดา เทวดาจะได้มีอำนาจมากขึ้นและมีเหตุปัจจัยกลับมาช่วยเหลือผู้บูชาค่ะ ก็จึงขอฝากไว้ด้วยนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ